โรงเรียนอนุบาลร่วมจิตวิเทศศึกษา ได้จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 ซึ่งปีการศึกษาที่ผ่านมาได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ทางโรงเรียนได้พัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง โดยมีวิชาเสริม เช่น วิชาภาษาอังกฤษ วิชาภาษาจีน และวิชาพละศึกษา โรงเรียนอนุบาลร่วมจิตวิเทศศึกษา ได้เจริญก้าวหน้าเป็นลำดับ นับตั้งแต่เปิดทำการเรียนการสอนจนถึงปัจจุบัน มีการพัฒนาผู้เรียน คุณภาพครู พัฒนาแหล่งเรียนรู้ และอื่น ๆ มาเป็นลำดับ ความเจริญเหล่านี้เกิดจากนักเรียน ครู ผู้บริหาร และชุมชนร่วมกันพัฒนาเป็นอย่างดี ด้านการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เช่น วันลอยกระทง กิจกรรมไหว้สวย ค่ายทักษะอนุบาล หนูน้อยจิตอาสา เศรษฐกิจพอเพียง วันคริสต์มาส ลูกเสือน้อย คัดแยกขยะ รักษาตัวรอดปลอดภัย ตลาดสด กีฬาสี และอื่น ๆ ผู้ปกครอง ชุมชน ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมอย่างเต็มที่ การมุ่งเน้นและส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ตามศักยภาพให้มีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน เหมาะสมตามวัย ตามเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ร่าเริงแจ่มใส มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ ในก้าวต่อไป โรงเรียนอนุบาลร่วมจิตวิเทศศึกษา จะจัดกิจกรรมที่ดีที่สุดให้กับเด็กๆ โดยร่วมกับชุมชน ผู้ปกครอง ให้มีความพัฒนาไปในระดับที่ดีขึ้นต่อไป